โอเคครับผม และวันนี้เราจะมาเล่น
save กันไป save กัน
Last to Score Lose กัน
มา save กันไป save
ว้าวว่ะ
กติกาก็ง่ายๆ ปกป้องโกคุณไว้แล้วยิงให้เข้าโกผู้เล่นอื่น
ชนบอลแล้วมันไม่ไป
ไอ้บอล
เฮ้ย ไอ้
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ผู้เล่นก็จะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ
เอ้
จนสุดท้ายจะเหลือเพียงผู้แข็งแกร่งเพียง2คนเท่านั้นที่จะต้องมาแข่งขันตัดสินกัน
ย ถอย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่มีกฎอะไรทั้งสิ้น
ลุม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 
มีแต่ผู้แข็งแกร่งที่จะอยู่รอด
เรา ต้องสู้กันเอง
เอาล่ะเกมที่1เริ่มแล้ว
ใครจะเป็นกองหน้าอันดับหนึ่ง
นี่ไง
นี่คือบูล็อกที่แท้จริง
เฮ้ยมึงเล็งกูเลยไอ้เหี้ยคุณไอ้เหี้ย
บอส เอาตัวรอดนะเอาตัวรอดนะเหี้ยเอาตัวรอดนะเสียไปแล้วหนึ่งชีวิตนะ
มันใจเลยเชียร์เขา
เสียไปแล้วหนึ่งชีวิตเอ้ยไอ้มอส ไอ้มอส
เฮ้ยทำไมมึงเล็งกูวะ เฮ้ยทำไมกูชนบอลแล้วมันไม่ไปไอ้เหี้ยทำไมเล็งกู
ไอ้มอสตาย
เยอะแยะแล้วอันดับตกโดนคัดออก
ไอ้เหี้ย ตายแล้วเหรอไอ้มอสยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายแล้ว ยิง ไอ้เต้นโดนแล้วไอ้เต้นโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยแอสซิส
ไอ้เต้นโดนแล้ว
เย็นมึงหันหลังดิ เย็นหันหลังหน่อยเย็นเย็นหันหลังหน่อย หันหลังมามองกูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
กูกลัวบอส
ตายเพราะมึงนะเว้ย
กลัว
ตายเพราะมึงนะ
ไอ้เต้นตาย
บอสกูกลัว
เว้ยเย็นไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เต้นกับไอ้มอสตามกันไปแล้วฮะจังหวะนี้
เอาเย็น
ลงหลุมไปแล้วเป็นกระดูก
ไม่ไม่มันก็ไม่มึงก็กลัวบอสมันต้องเลือกอ่ะ
นี่ นี่
เจนมองหน้ากู
เอา
มันยืนเฉยๆไม่ได้
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ยอมกูเลย
มึงเล่นวอลเลย์บอลกัน
เอ้ย
เล่นวอลเลย์บอลกันเหรอ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันไม่ยอมกูเลยวะ
ไอ้เหี้ยพวกมึงเล่นวอลเลย์บอลกันมากกว่าฟุตบอล
เอาไปนะมันมีหางด้วย
ไม่จะเอามึงจริงว่ะ
อุ้ย
หยุดนะเว้ยหยุด
เอ้ยอย่าโดนกูดิ
หยุดหยุด
โดนเล็งแล้วว่ะ
เสร็จกูเสร็จกูเสร็จกูเอ้ย
ไอ้เชี่ย
กูต้องเซฟ
มันจะช่วยกันทำเหี้ยอะไรอ่ะมันช่วยกันนี่หว่า ไอ้เหี้ยเอาวันเพื่อนเอาวัน เอา
อีโก้อะ
กูลุ้นสัตว์เลย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนเลยโดนเลย
มึงปีนไป
โดนเลย อุ้ยเดือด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 
เอาวิ่งลงสนามอะไรเงี้ย
เดือด เฮ้ย
มันเล็งมึงแบบเล็งสัส
อุ้ยหยุดนะเว้ยหยุดหยุดหยุด
เฮ้ย
ไอ้เคน
ไอ้เหี้ย
แคว ไอ้สัส
อยากได้กล้องแล้วดิ
กูตายแล้ว
และตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันก็ลดลงไปเรื่อยๆจนเหลือแค่2คนสุดท้ายแล้ว
เอ้ ย
แม่งไม่วางแผนจริงๆไว้อ่ะ
เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลย
พวกแม่งวางแผนด้วยไอ้อ่ะ
แต่นั่นพวกเขาทำอะไรอ่ะ
เรื่องมาช่วยกันไอ้สัตว์
โอ้ยดูเหมือนว่า2คนนี้จะร่วมมือกันนะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยดูไอ้เหี้ยดูมันปั๊มวินกันดีกว่าปั๊มวินกันดีกว่าดูดิมึงดูดิวะเฮ้ย
ช่วยมึงก่อนไอ้สัตว์
ว่ามันแปลกๆแล้วอะ
ดูดิ ไอ้เหี้ยมันไม่เล่นด้วยซ้ำอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ก็เดินนะเอาไอ้ตัวอัศวินออกคนแรก
มาดูกันว่าเกมที่ 2พวกเขาจะแก้ไขสถานการณ์กันยังไง
ร้อน
ไหน
อยู่ด้านหน้ากูเลยเว้ย
แผนว่าไงนะ
นัวมันนัวมันไอ้สีน้ำตาลอ่ะเอาแม่ง
เอาละสิเหมือนตากล้องของเราจะเริ่มฟอร์มทีมแล้วเหมือนกันนะครับ
นัวเลยนัวเลยนัวเลย แบบนี้แหละแบบนี้แหละ เอามันเอามันเอาให้ตายเอาให้ตายไอ้เหี้ยเพื่อน
เอ้ยชิบหาย
ดูดูดู
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บอล
แต่มอสก็ยังคงไปคนแรกเหมือนเดิมเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเรามาเพิ่มความเร็วหน่อยละกัน
สวยเออเออเออเฮ้ยไป
ไม่นะกล้องโอ้ไม่
เฮีย ห้องแตกยังเนี่ย
ยังกล้องโดนไปอันเดียว
โอเคสวย
อย่ามันจะเหลือ
เติ้ลเป็นแกนนำหน่อยดิเติ้ลมีสองชีวิตอ่ะ สวยสวยกล้อง สวย เอาดิเอาดิเอาดิ
การฟอร์มทีมเหมือนจะประสบผลนะครับเนี่ย
เอาดิเอาดินิดวินหรอนิดวินหรอ
มาเลย
นิดวินหรอสัตว์นิดวินหรอสัตว์
เอ้ยเทียน นี่ลีอีก่อนลุมแม่งไง
ไอ้ตัวแก่ตัวแก่
ส่งมาเอ้ย ส่งไป
เบซิ่งเบซิ่งเบซิ่ง
เอารู้ว่า
ลุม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 เฮ้ย
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ยเลย
ลุ มลุมลุมไอ้กอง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  เอ้ยอย่าแม่ง
และตอนนี้ก็เหลือแค่พวกเขาแล้วจะทำยังไงกันต่อล่ะทีนี้
เอาแม่งเลยเว้ยมา เรา ต้องสู้กันเอง
แก
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรโลก
ยิงยิง
อ้าว
อย่า
แก
อย่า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 
เย้
ไอ้
แตกเลยแตกเลยเหี้ย
แกเราแล้วอยู่แล้วกล้อง
ตัวแตกเลย
เอโย
เอาว่ะเอาว่ะ
เดี๋ยวตอนหน้าระวังด้วยพวกแม่งเล็งมึงละ
มันจบแล้วกล้อง
เอาว่ะ
ว่า
ฉันนี่แหละ ผู้ที่หักหลังทุกคน
โอ้โหมึงนี่เอง
ใช้จิตวิทยาในการชนะพวกกูเหรอ
อย่าบอกนะที่ตายคนแรกเพราะมึงเหรอ
ก็ไอ้หนึ่งประตูก็กูยิงมอสได้ไหนเฮียนอกนั้นไม่มีเฮีย
กูใกล้ชม พูสุดวะ
เออ
คุยอะไรอ่ะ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 
ชมพูเหรอไอสัตว์มึงอยากทำให้ชมพูเหรอเอา
คุยอะไรอ่ะ
ชมพูชมพู
ชมพูแม่งออกคนแรกเลยสัตว์
คุยอะไรอ่ะ คุยอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย
สวย ไอ้เชี่ยอะไรวะน่ะ
กูต้องปกป้องประตูกูมันใกล้ประตูกูโอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ได้ได้
มันจุดใส่วะ
น้ำตาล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 
ไอ้
น้ำตาล
น้ำตาล
เห็นแล้วครับเล่นอะไร
ไม่รู้
น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล
เอาชมพูออกก่อนแม่งไอ้
โอเคโอเคโอเคเอาชมพูออกกัน
เออ
เฮ้ย ว่า
ไอ้ชิบหายโอเค
เฮ้ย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 กูเกือบโดน
ดำได้ดำได้
เฮ้ย
เอ้าไม่เข้าวะ
เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เนี่ย
เอาดิ
เอาชมพูเหรอไอ้สัตว์ให้มันช้ำใจเล่นไอ้เหี้ย
เอาดิ
เออโอเค เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยมันจะเอาไว้เข็นแล้วน่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันเอากูนี่นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมอนมอน
เคยปกป้องตัวเองได้เลย
ไอ้เหี้ยกูให้ช็อตแก้ไขไอ้เหี้ยนี่ฆ่ากันเองละ
เฮ้ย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 ไอ้น้ำตาลมันเลื้อนจัดเอ้ย
โอ้โห
กูบอกแล้วไอ้น้ำตาลมันเลื้อนจัด เอามันก่อนเพื่อนน้ำตาลน่ะเลื้อนจัดเลย
กูตายได้กูเอา
เยอะเลย
เลื้อนจัดเลย
มันเลยสัส
เลย
เลื้อนจัดเลย เอ้ย
อ้าวเฮ้ยใกล้ใกล้ใกล้มากใกล้มาก
กล้อง เอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
อืม
เอาดิ เหี้ยเพื่อนเพื่อนแม่งทำงานดีจัดไอ้เนี่ยแม่ง ชี้เป้าฆ่าหมด ยอดนักฆ่า
ไอ้บอส
โอเค สวย
เรียบร้อยเอ้ย
ไอ้เชี่ย เออ
เอ้ยฮะ
เอา ได้ไงวะ
เชี่ยมันฟอร์มทีมกันนะ
ไอ้เชี่ยเออ
เฮ้ยกล้องกล้อง กล้องสวย
เออ
ก็รู้สึกเชี่ยเลยวะ
ทำเราก่อนไอ้เหี้ย
มันทำเราก่อนนะเอ้ยเติ้ล
โอ้ย
ไม่
เอ้ยเอ้ยอย่า
เฮ้ย
โอเคโอเค
แล้วมันไปเหี้ยอะไรกู
ส่งไหมกูได้
ไอ้
เอ้ยแม่งยิงโกตัวเองแม่งยิงโกตัวเอง
เออไม่เข้ากูตัวเองอะไรไอ้เหี้ยแต่แหละไอ้สัตว์
เอาดีเอาดีเอาดี แม่ง
เจอใครวะตาลเหรอ
เฮ้ย
เหลือดำเหลือดำเอาดำเลย
เรียบร้อย
ทีนี้มึงอยากเลงใครมึงก็เอาเลยเพื่อน
เรียบร้อย
เลขใครอ๋อไอ้ส้มๆมันเลงมากเลยวะ
เออใจเย็นนะใจเย็นนะ ไอ้
อุ้ยหมอยังไปเร็วเหมือนเดิม
ผ่านนิดเดียวเองไอ้
รวดเร็ว
เฮ้ย
ใครเหลือสองชีวิตอ่ะเอามันก่อนใครเหลือสองชีวิตอ่ะเอามันก่อน
เออ
ไอ้นี่เล็งลูกแดงนะ
ตัดแชมป์แชมป์
ใครเก่งสักคนเหรอ
ให้ชีวิตมันเท่ากันค่อยนัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนหักหลัง โดนหักหลัง เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ก้อง
อ้อม
อยากหนึ่งหนึ่งกับไอ้กล้องวะ
ไอ้เหี้ย
อยากหนึ่งหนึ่งกับไอ้กล้องวะ
เหรอ
โคตรเดียเลยโคตรเดียเลย ไอ้นี่ไม่ต้อง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยไม่ฆ่าผัวกู
เฮ้ยเฮ้ย
และตอนนี้ผู้ชนะในเกมที่ 3 ก็คือตากล้องของเรานี่เอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
ไม่ได้ยังไม่ จบ